ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับจากรุ่งเรือง Channel นะครับ2513นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะข้อมูลข่าวสารนะ และสาระความรู้ดีๆนะครับจากทางช่องของเรานะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะความรู้นะ และประกาศรับซื้อนะครับ และข้อมูลดีๆนะครับ เกี่ยวกับเหรียญ10 บาท2สีรัชกาลที่9นะครับ นะ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะช่วงแนะนำนะครับ แนะนำให้ความรู้กันก่อนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้อง FC นะครับ ทางกระบี่นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพี่อุทิศนะครับ นะ คุณพี่สุคนนะฮะคุณพี่โสภานะครับคุณพี่อมรรัตน์นะครับ นะครับ คุณพี่จักรพงศ์นะครับ ที่ติดตามนะทางช่องของเราด้วยดีเสมอมานะครับขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ครับเรามาดูเหรียญตัวอย่างกันนะครับ ลักษณะเหรียญปกติธรรมดาทั่วไปนะครับของ10 บาท2สีรัชกาลที่9นะครับ นะ ด้านหน้านะครับ เป็นพระบรมฉายาลักษณ์นะครับพระบาทสมเด็จนะ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ นะ ขอบนอกนะครับขอบนอกเป็นเนื้อนิกเกิลนะครับ ด้านในเป็น ไส้ในเนื้อทองเหลืองนะครับ นะ ด้านซ้ายมือนะครับ บอกพระนามพระองค์ท่านนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ บอกรัชกาลนะครับรัชกาลที่9นะครับ นะ นี่คือลักษณะด้านหน้านะครับด้านหน้าของเหรียญรัชกาลที่9นะครับเหรียญ10 บาท2สีหมุนเวียนทั่วไปนะครับ เหรียญปกติธรรมดานะครับแบบนี้นะยังไม่มีราคาซื้อขายกันนะครับ นะ ไม่มีราคาซื้อขายกันนะครับ น้ำหนักเหรียญนะครับน้ำหนักเหรียญของเหรียญ10 บาท2สีนะครับของเหรียญ10 บาท2สีนะ น้ำหนัก มาตรฐานเลยนะครับก็คือ 8.5 กรัมนะครับ 8.5 กรัมนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้อง FC นะครับที่ไม่เคยทอดทิ้งกันเลยนะครับติดตามมาจากทางช่องธนพัฒน์ Channel นะครับ ผมก็ไม่ค่อยสบายนะครับ ไม่ค่อยสบายเกี่ยวกับโรค ประจำตัวนะก็มีโรคกระเพาะนะฮะ กระเพาะเป็นแผลนะปวดท้องอยู่เป็นประจำนะ หายหน้าหายตาไม่ได้ลงคลิป มา 2-3 วันนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้อง FC นะครับที่เป็นห่วงนะเป็นห่วงเป็นใยนะครับไม่ว่าจะเป็น FC ทางกระบี่นะครับทางสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับ นะ FC ทางบุรีรัมย์นะครับ นะ ขอนแก่นนะครับศรีสะเกษนะครับสุโขทัยเพชรบูรณ์นะครับ เชียงใหม่นะครับ หรือว่าระยองจันทร์ตราดนะครับ นะ ก็ต้องขอบคุณนะครับ พระอาจารย์อำไพด้วยนะครับพระอาจารย์อำไพนะฮะ FC นะครับ และคุณพี่อมรรัตน์นะครับคุณพี่อมรรัตน์นะครับ เป็นคุณพี่ที่น่ารักนะครับใจดีนะครับ นะ ติดตามทางช่องเรา นะ มาโดยตลอดนะครับ ครับมาดูด้านหลังกันนะครับนี่คือเหรียญปกติธรรมดาทั่วไปนะครับปกติธรรมดาทั่วไปนะฮะ ของด้านหลังนะครับ ของรัชกาลที่9เป็นเหรียญ10 บาท2สีนะครับ10 บาท2สี ด้านนอกเป็นเนื้อนิกเกิลเช่นกันนะครับนะโลหะทำด้วยเนื้อนิกเกิลนะครับ ด้านในเป็นไส้ในนะครับเป็นไส้ในเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ นะ น้ำหนักนะครับน้ำหนักเน้นย้ำนะครับ จำน้ำหนักไว้นะครับน้ำหนักเหรียญปกตินะครับ ของเหรียญ10 บาท2สีนั้นนะฮะ 8.5 กรัมนะครับ 8.5 กรัมนะ เน้นย้ำเลยนะครับให้พี่น้องนักสะสมนะจำน้ำหนักนะ จำน้ำหนักเอาไว้นะครับ นะ การจะเก็บสะสมเหรียญนะฮะ นะครับการจะเก็บสะสมเหรียญนะครับอย่างน้อยนะครับเราต้องรู้ข้อมูลนะเกี่ยวกับเหรียญก่อนนะครับ เผื่อไปเจอนะพบเจอเหรียญแปลกเหรียญตลกขึ้นมานะครับ น้ำหนักที่ผมเอ่ยไปนั้น นะต้อง อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน 8.5 กรัมนะครับ ถ้าผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับหรือมามากก็ช่างนะฮะ น้ำหนักก็ จะไม่หนีจาก 8.3 หรือ 8.4 นะครับ น้ำหนักนะครับ วันนี้ทำไมถึงเน้นย้ำน้ำหนักนะฮะ เกี่ยวกับเหรียญที่เราจะประกาศรับซื้อนะครับเกี่ยวกับ เหรียญที่เราจะประกาศรับซื้อนะครับ เกี่ยวอย่างไรนะครับเกี่ยวมากทีเดียวละฮะ เผื่อพี่น้องนักสะสมไปเจอเหรียญประเภทนี้นะครับ แล้วมีราคาเล่นหากันแพงนะครับแพงนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ถึงหลักหมื่นบาทนะครับ แต่ทางช่องของเรานะครับ ที่จะมาประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ เราเกริ่นไว้ก่อนเลยนะครับเราให้ราคาตั้งแต่ 2,000 บาทนะครับ ถึง 8,000 บาทนะครับนะนี่คือราคาซื้อเข้านะครับ นะครับ ร้านไหนช่องไหนนะครับ ซื้อมากกว่านี้นะครับ มากกว่าทางร้านของเรานะครับ คุณพี่ FC นะหรือพี่น้องนักสะสมนะครับ นะฮะ ก็เลือกขายเอานะครับก็เลือกขายเอานะครับ ไอ้ตรงนี้เราบังคับกันไม่ได้นะครับ ครับมาดูช่วงรับซื้อเลยดีกว่านะครับ ช่วงที่เรามาประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ นี่คือเหรียญ10 บาท2สีรัชกาลที่9นะครับรัชกาลที่9ลักษณะเหรียญนะครับลักษณะเหรียญ คือปั๊มผิดพลาดนะครับปั๊มผิดพลาดเกิดจากนะครับ เกิดจากการผลิตนะครับเกิดจากการผลิตนะครับ คือมีด้านหัว2ด้านนะครับมีด้านหัว2ด้านนะครับ นะ เหรียญเหล่านี้นะครับเหรียญเหล่านี้ที่เราประกาศรับซื้อนะครับ มีอยู่จริงนะครับถ้าไม่มีอยู่จริงเราจะไม่ประกาศรับซื้อนะครับ นะฮะ ก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับสัปดาห์ที่แล้ว ผมยังได้เข้ามา1เหรียญนะครับ คือเหรียญ25 สตางค์เนื้อทองแดงนะครับ มีด้านหัว2ด้านเหมือนกันนะครับได้มาจากท่านพระอาจารย์นะพระอาจารย์อำไพนะครับ FC สุราษฎร์ธานีนะครับได้ส่งเข้ามาขายนะครับนะ แล้วไม่ว่านะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนก็ช่างนะถ้าทางช่องของเราประกาศรับซื้อแล้วนะครับ ท่านมีเหรียญตามภาพตามคลิปนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ช่องเราซื้อจริงนะครับ นะ ลักษณะเหรียญนะครับมาดูลักษณะเหรียญนะครับ มีด้านหัว2ด้านนะครับ แล้วที่ผมบอกว่านะฮะ เรื่องเกี่ยวกับน้ำหนักนะครับ น้ำหนักต้องได้ 8.5 กรัมนะครับ นะ 8.5 กรัมนะ ถ้าเป็นเหรียญดัดแปลงนะครับน้ำหนักอาจจะเกินนะ หรืออาจจะต่ำกว่า เกณฑ์มาตรฐานนะครับ วิธีการตรวจเช็คนะครับทางร้านของเราก็มีวิธีการตรวจเช็คอยู่นะครับตรวจเช็คอยู่ อันดับต้นๆก็คือชั่งน้ำหนักละฮะ ชั่งน้ำหนักนะครับ นะและรายละเอียดอื่นๆนะครับ เราก็ไม่สามารถบอกได้หมดนะครับบอกได้หมดนะครับ นะ ถ้าพี่น้องนักสะสมท่านใดพออยากจะ ทราบข้อมูลรายละเอียดนะเกี่ยวกับจุดตายจุดสังเกตนะครับ ทักเข้าไปในไลน์นะครับ นะ ทักเข้าไปในไลน์นะครับเราไม่สามารถบอกทางสาธารณะได้นะครับ นะทำไมเหรอฮะถึงบอกไม่ได้ ก็ไปเป็นช่องทางให้กับมิจฉาชีพนะครับที่จ้องจะดัดแปลงนะครับจ้องจะดัดแปลงเหรียญแปลกเหรียญตลกนะครับ เราจึงสงวนไว้นะครับ ครับสรุปว่านะครับเราก็มาประกาศรับซื้อเหรียญประเภทนะประเภท ด้านหัวสองด้านนะครับด้านหัวสองด้านนะครับ ด้านก้อยไม่มีนะครับ เป็นหัวทั้งสองด้านเลยนะครับพลิกเหรียญมาก็ นะครับ และเหรียญ10 บาท2สีนี้นะครับ ขอบเฟืองนะครับเป็นฟันเฟืองสลับเรียบนะครับ เป็นฟันเฟืองสลับเรียบนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงฝากพี่น้องนักสะสมไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับจงประสบโชคดีนะครับ มีความสุขนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับ นะพ้นภัยจาก โรคภัยไข้เจ็บนะครับ นะร่ำรวยเงินทองนะครับ สมหวัง ทุกประการนะ สวัสดีครับ